เฮ้ยพอรถบ่ได้ว่ากัน
โอ้ลูกมันคืองามใช่ปะ
พ่อซื้อกลมเนาะฮะ
อีเสบือลูกมันบ่ดีแล้วพ่อ
ลูกเถก
เจ็ดปัญหาไหมโอ้ยมันสิแพงเขาขายแปดปัญหามันทันมันอยู่บอกบักเล่เมื่อวัน
โอ
มัน้ทันบางนี่อยู่บอกงัว
เนาะ
คนละอย่างนะลูกมันแปดปัญหา
ลูกมันแปดพันหา
ป่าเสียงที่ได้ป่าเชือกนี่ล่ะ
ไม่ได้ครับ ผมซื้อกวมหาพันเลยนี่ว่าผมนี่เจ็ดปัญหามาผมขายเลย ผมมองเก้าพันผมขายเจ็ดปัญหาเลย
สั่นหัวดิดๆโอ้ย
เดี๋ยวไปมันลงกัน
ลูกมันงามอยู่บังเคิกนี่พี่น้อง สีแดงยังครึ่ง
หัวจากบาทหัวเจ้าบอกหัวไผ
งัวงัวอุ่งแขก
หลังคนต่ออยู่
แขกบ้านเรา
แขกวันเรา
อืม
แม่หมื่นลูกเจ็ดพันห้าเซ็ต
สิบเจ็ดห้าร้อยแม่กับลูก
มอเพิ่นซื้อมอนห้าพันนี่
อืมห้าพันนี่ซื้อเลยเป็นบ่
ลูกมันซื้ออยู่
สิบเก้าครับอยาก
ถ้าต่อลายจะบอก
ต่อรถครับต่อได้
รอดหาพันได้อยู่บ่
ฮะ
รอดหาพัน
ว่าได้ครับ
พอได้ขายปะเนี่ย
เจ็ดปัญหามองขายครับ
เอาลูกซีไปหาพัน
ไม่ได้ครับผม
ได้ไหมเจ้า
ผมซื้อกวมมาแล้ววะกวมมาเลยนี่
เจ้าบ้านแม่นะสะ
ฮะ
รอดหาพันได้บ่
ไม่ได้วะ
แข้งขาดีอยู่บ่เนี่ย
สิบเจ็ดห้าร้อยลูกมันงามอยู่ นี่เพิ่นว่าสิบเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่ลูก แต่ว่าลูกเพิก
เสียงด้วยแล้วเขาได้สาม
รวมเก้าพันให้ผมตัวไหน
เก้าพันเพิ่นว่า
ผมแม่นจังหลีงัวปั่น
โอ้ก็เจ้าว่า
เอาให้จบเกียร์ดีๆผมจะขายให้
อืม
พันขายปะ
แต่ท่านขายไปเลยครับ
แปดพัน
บ่มีงัวซื้อสักตัวนั่นนี่
เอาเก้าพันสอง
มันบ่แม่นงัวเก้าพัน
นี่มันจังไหนจังสิบ่แม่นบัดนี่
เอาข่อยได้แล้วบ่แม่นเจ้าแม่นของเจ้า
แม่นมันมันมันก็เป็นตัวดีอยู่นี่พ่อ
มันก็บ่ได้ด่าไปดอก
ก็จังว่าเนี่ยเนี่ยมันก็เถียงอยู่
เนี่ยถึงอยู่แล้วว่า
ไปเลี้ยงมันก็ไปได้ครับ
งัวมันมีสองอันสองฟังผู้ต่อก็ต่อสองฟังผู้ดี <laughs>
ไม่ได้ผมพ่อมันเป็น
พระเจ้ายังต่อรองราคากันอยู่ตัวนั้นจะได้เก้าพันว่าสันนั่นตัวนั้นเก้าพันเพิ่นให้แปดพัน
แต่พันมันขายไปเลยพ่อ
เก้าพันว่าสันพี่น้องเก้าพันสอง
น้อมแล้วกันเนาะพอแล้ว
นี่ตัวนี้
ลูกขอเลยนะ
เพิ่นยังต่อกันอยู่
บางบาง
ได้ละ
เออ
ร้อยที่สองร้อยเจ็ดพัน
เอาลูกซี่ เอาห้าพันห้า
ยอมครับขอไปกัน
ห้าพันเจ็ด
ว่าฉันคุณครับ
ห้าพันเจ็ด
มันมาหกพันกลัวแล้ว
ก็จะขายเท่าไหร่ครับสุดท้ายสาวต่อรถ คำสุดท้ายป่ะเนี่ย
หกพันเจ็ดขายเลย
หกพันเจ็ด
ว่าจะคำเก่าเนาะ
บอกครับเก่านะครับดูดลงมาแล้วจากเจ็ดพัน
เอาเสื้อห้าพันเจ็ด
หลุด หกพันเจ็ดกับห้าพันเจ็ดอ้าวตัวนี้ก็เวียนตัวนี้อยู่บ้านนี่
บังคำสุดท้ายสาวต่อรวด
ก็เช้าแล้วเนี่ยนะหกพันเจ็ดท่านไม่ได้ก็ขอไปสักกันครับ
หกพันเจ็ดร้อยสิบหกสิบหก
ห้าพันเก้าขายบ่ หกพันขายบ่
บอครับ
ไปซื้อหกพันให้
ตอนนี้พระเจ้าถ่ายออกคลิป
ไอ้ไอ้เสื้อเหมา
มันเล่าเลยเนาะ
ยอมยอมยอม
ตัวนี้ละ
ไปหกพันซื้อให้มา
ยอมครับยอมไปกันไปกัน
แขกเลย แขกกันเล่าเลย
หกพันร้อย หก
หก
นั่นแหละครับผมยอม
พันร้อย
หกพันร้อย
ผมหาเงินเจ็ดร้อยนึงพ่อ
สองร้อย
หาเงินเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยครับมองขาย
สองร้อยมะ
ห้าร้อย
แปดร้อย
เอา
อ๋อแปดโมเมนต์หรอก
บุย
มันต่อสวนกันพี่น้องอันผู้นี้ต่อตัว
สองกันเจ้ากัน
เอาหกพันหาเอา
ดำนี่ผู้นี้ต่อตัวพี่
บอเอาสองร้อย
อุ้ย
ขอกันแนะขอกันแนะ
มันไม่ได้หยัง
บ่ได้หยังบ่ได้หยังเพิ่นว่า
สองร้อยไม่ได้หยัง
เออ
สามร้อย
เอาสี่ร้อย
สี่
ซื้อให้ซื้อให้
ซื้อเรียบร้อยแล้วสี่ร้อยไปแล้วหกพันสี่ร้อยสิบหก
แต่ปัญหาไม่ได้ปัญหานึง
สิบหกสี่ร้อย เอายังคู่นี่ว่านี่สู้กัน
เพราะใส่ซื้อแล้วล่ะ
เอาเจ็ดร้อยยังซื้อวะ
เอาเลย
โอ้ยห้าร้อย
หกร้อย
เอา
ห้าร้อย
หกร้อย
บ่บ่
ว่าว่ากันย้อมมาสั่นเดี๋ยวเงินพันหก
อย่าฆ่าได้ร้อยเดียวนั่นสู้สู้
ซื้อว่าหกร้อย วะ
เขาว่าค่าเงินสาม
ผมเกี่ยวเงินพันหกเลยเนี่ย
บ่ตะมนบ่
ล่อราคาร้อยเดียวอะไรสู้กัน
เอาละว่าน้องเกี่ยวเงินพันหก
เอาเลยซื้อเด้อ
เอา
ทำไง
ห้าร้อยขอเฮ็ดใบเอาเอง
หาร้อยเฮ็ดเอาไปโยนเสียก ไป <laughs> หาร้อยหาเสียบเฮ็ดใบเอา ไป